น้ำฟดโละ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 พี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้ถ้ามากินอ่อมงู โอ้ อ่อมปลาไหลเหมือนกันเด้อพี่น้องครับ อ่อมปลาไหลนะครับ พอดีมื้อนี้ป้าเพชรนะครับ เพิ่นเอาปลาไหลมาให้อ่อมสู่กิน ก็เลยเอามาอ่อมครับพี่น้อง เพิ่นได้ปลาไหลมาทางไหนบุ ได้เอี้ยนมาแต่ทางไหนบุ ตอนนี้กะตำเครื่องลงไปแล้วพี่น้องครับ ตะไคร้ หอมแดงนะครับ แล้วก็หัวสิงไค โอ้ หัวสิงไคกับตะไคร้อันเดียวกันบ่ได้ไหม แล้วก็เอาเกลือใส่นำจักหน่อยครับ ใบมะกรูดลงไป เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาผักลงพี่น้อง จักหน่อยก็สิเอาผักลงครับ บัดทีนี้ก็สิใส่ผักใส่ลงไปพี่น้อง แล้วก็บักพริกลูกโดดครับ หอมสด หยุมลงไปนะครับ เทลงไปครับ พี่น้องครับ ผงชูรส น้ำปูน้ำปลาใส่ลงไปหมดแล้วเด้อครับเด้อ อันนี้คืออ่อมปลาไหลครับ โดนๆ ได้กินเทื่อนึงพี่น้องครับ กินเทื่อนึง โดนๆ กินเทื่อนึง อ่อมปลาไหลนะครับ คนมาที่นี่พี่น้อง คนครับ คน คน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ แต่ว่าปลาเอี้ยน ปลาไหล หรือว่าเอี้ยนมันสุกแล้วพี่น้องครับ เนื้อมันสุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวลองซิมมันกันจักหน่อย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่บักเขือนะครับพี่น้อง ใส่บักเขือ บักเขือพลอย โอ้ บ่แม่นบักเขือคืนพลอยครับ ลืมอย่างหนึ่งพี่น้องครับ ตอนนี้เดี๋ยวสิไปเก็บเอาอยู่ นั่นคือลืมใบกะเพรา แต่ว่าบ่อนกะเพราบ้านเด้ครับ ใบผักอีตู่ไทย บอกง่ายซะครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมตอนมันกัน ตอนมัน แซ่บหลาย แซ่บหลาย ข้าวคั่วใส่นำจักหน่อยพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้หอมครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆ นะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป โอเคครับ อาทิตย์นี้ เอ้ย แซ่บไปหยัง เดี๋ยวไปเอาผักอีตู่ไทยมาใส่จักหน่อยพี่น้อง คนครับ คน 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 เอาละ แซ่บแล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวพี่น้องครับ ไปเอาผักอีตู่ไทยอยู่ในสวน เอามาแต่บ้านนายนางมาปลูกไว้ ติดอยู่สี่ห้าต้น เดี๋ยวจะเอาผักอีตู่ไทยมาใส่จักหน่อยครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขุมคนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี มากินอ่อมปลาไหลนำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิตักไปส่งเจ้าของเอียนกัน <laughs> ซิมแล้วซิมอีก มันแซ่บหลายพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย